สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะป้าพรพาคุณผู้ชมแวะปั๊มอ้าว แวะปั๊มก็มีหลายอย่างนะถ้าแวะปั๊มมาเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ คือปั๊มนี้มันพิเศษมากเลยนะคะก็มีของขายเยอะอยู่ เอ่อเขาเรียกว่าเอสโซ เอสโซบ้านบึง เข้าท่าบ้านบึงอืม น่าถ้าจะถ้าไม่ผิดนะคุณผู้ชมต้องวิ่งเส้นไหนก็จะผ่านปั๊มเนี่ยนี่ ดูความสวยงาม ข้างหน้านี่เป็นห้องน้ำนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมห้องน้ำแต่ให้ดูบริวารบริบอะไรนะบ บริเวณโดยรอบโอ้ยคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเข้ามานะรบกวนถ้ามีโฆษณาขึ้นดูโฆษณาให้ป้าพรหน่อยนะคะป้าพรก็ได้รายได้จากการโฆษณานั่นแหละนะคะคุณผู้ชมก็โอเคเนี่ย ก็จะประมาณนี้เราต้องวิ่งเส้นด้านในนะคะเอสโซเข้าท่าบ้านบึงอ่ะโอเคเอสโซเข้าท่าบ้านบึง เนี่ยถ้าเกิดมาก็จะแวะถ่ายรูปแวะเช็คอินสวยๆกันได้นะคะคุณผู้ชมคะ ก็นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องน้ำกันนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำติดแอร์ ห้องน้ำติดแอร์คุณผู้ชมถ้าอยากมาเข้าห้องน้ำนั่งสบายๆก็คือมาเข้าห้องน้ำติดแอร์ที่เอสโซเข้าท่าบ้านบึงได้นะคะเส้นที่จะไประยองอะไรพวกนี้นะคะอ่ะ ลองดูค่ะ นี่คุณผู้ชม นี่คือห้องน้ำนะคะจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะคะก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง คุณผู้ชมห้องน้ำวิลิศมาหราเลิศหรูอลังการมากเป็นประตูอัตโนมัตินะคะเป็นประตูประตูอัตโนมัติเข้ามาเป็นห้องน้ำติดแอร์คุณผู้ชม อืมเป็นห้องน้ำติดแอร์อย่างนี้เลย นะคะนี่ ห้องน้ำติดแอร์ นี่โอ้โห หรูมากคุณผู้ชมเป็นห้องน้ำที่นั่งสบายมากนะคะก็คือมีแอร์เย็นๆให้เรานั่งเลยนะคะนี่ แล้วก็มีกระจก นี่ โอ้ห้องน้ำสีสันสดใสนะคะนั่งสบายสะอาดด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันก็สะอาดด้วยแล้วเข้าห้องเข้ามานี่คุณผู้ชมคะก็ ต้องถอดรองเท้านะคะ เขามีรองเท้าให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้าอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเรานั้นเสร็จแล้วเราก็เขาก็จะมีเก้าอี้แบบนี้ นี่มาให้นั่งใส่รองเท้าเดี๋ยวป้าพรใส่รองเท้าก่อนนะคะนั่งนี่ นั่งใส่รองเท้าก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะบริเวณข้างๆ ก็มีร้านขายของนะคะ ร้านขายของก็เป็นซุ้มน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ชม อืมซุ้มอย่างเงี้ย นี่ นี่ค่ะ เนี่ยโอเคคุณผู้ชมผ่านมาก็อย่าลืมแวะมานะคะแวะมาได้ มาเข้าห้องน้ำติดแอร์กันอ่าโอเคขอบคุณนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ